โอเคครับทุกคนทุกคนเห็นอะไรปะ ใช่ผมจะขึ้น Heroic แล้วอีกตาเดียวเท่านั้นถ้าผมชนะนะผมขึ้น Heroic เลยโอเคทุกคนก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นขึ้น Heroic นะครับผมก็ไปดูกันเลยว่าผมจะขึ้นหรือเปล่านะเกมสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โอเคไปชมในเกมกันเลยไป มาเลยเอาเป็นพกคู่แล้วกัน มาปืนนี่แหละ น่าจะไหวนะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราก็อู้ diamond กันหมดเลยว่ะไหวชิว ข้างหน้าเลยนะเขาขึ้นไปด้านบน โห ยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเขามาหน้าต่าง โดนไป โอ้โหอะไรวะ ไม่ตายด้วย เรียบร้อยจิตโซเนีย จบแล้วครับผมแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งตายหนึ่ง อ้าวเพื่อนล้มไปแล้วอยู่นี่ อุ้ย ยิงไม่โดนเลยว่ะโคโค่ โดนหัวตัวเองโดนยิงหัวแทนอ่ะเมื่อกี้ว่าจะยิงหัวเขานะแต่ตัวเองตายแทนอ่ะ อะไรวะ มาเพื่อน เรียบร้อยเพื่อนก็ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ครับผมตาแรกก็โอ้โหเปิดมาอย่างนี้0-1 1-0ผมแพ้ไปแล้วตาแรก มาตานี้ โอเคเอา Desert มา เล่นปืนเดียวนี่แหละ Desert อะเพราะว่าไม่มีปืนอะไรให้ซื้อ อยู่ไหนครับอยู่ไหน ไหนเพื่อนอ๋อนี่ไงโดนไป ดาวสวยซ้ำได้ปะ อ้าวไม่ได้เอาได้เฉยได้คิวอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไงขวามือ จะไปไหนเพื่อน โดนไป โดนแค่เม็ดเดียวนะเพื่อนมันอยู่นั่นแหละสวยเลย เพื่อนก็น็อกว่ะ
ขอบคุณนะ
ไหนเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยยิง ยิงเลยปะ โอ้โหยิงไม่ได้ว่ะไกลเกิน ไม่ล็อกด้วย อ๋อโอ้ล็อกอยู่ล็อกอยู่แต่ไม่เป็นไรดาวละ สองตัวเพื่อนอยู่ไหน นั่นเหรอโอเค เดี๋ยวเราไปเลย นี่ไงตัวสุดท้ายหัวแตก
Double kill.
แตกไว้อือหือ มาตีเสมอมาละ1-1วะเฮ้ย โอเค ซื้อซองควงได้แล้วนะ ไหนอะซองควง นี่ไงโอเคเอามาเลย ว้าว เดี๋ยวมันจะชาร์จ airdrop นะทุกคนตรงนี้มันชาร์จได้นะทุกคนเชื่อปะนี่เห็นไหมต่อสีขาวมันขึ้นอ่ะเออเนี่ยถ้าทุกคนมายืนตรงนี้มันชาร์จได้นะเว้ย ไม่เชื่อทุกคนลองทำดูนะ ดูนะดูนะมันจะได้ปะ ได้เฉยเห็นไหมโอ้โห ได้จริงว่ะ อุ้ยโอ้ยในหน้าต่างว่ะ อะไรเนี่ย
First blood.
สวยเพื่อนเก็บไปหนึ่ง ยาก่อนมา อุ้ยไม่ตายเอ้าเขายิงผมอยู่ไหนอ่ะอ้าว ตรงไหนวะเฮ้ยเอ้าซ้ำได้ด้วย งงเลยว่ะ เอาเพื่อน เพื่อนก็ไม่เห็นมันผมนะเนี่ยมาเหลือคนเดียว สวยเพื่อนสวยเปิดหัวชิวๆมาอีกตัวก็เปิดหัวว่าโอ้โหเพื่อนเอาเรื่องจัด
Double kill.
ก็จงก็จีว่ะ
Double kill.
มาว่ะเหลือ1-1ว่ะตัวสุดท้ายเพื่อน
Triple kill.
ไงเหลือเพื่อนวงบีบแล้วนะ มา สองควงเอาดิ สวน2 เม็ดไม่ตายเขาไม่ตายแต่เขายิงเพื่อนเราตายสรุปตอนนี้2-1แล้วว่าเฮ้ยเกมนี้อย่างตึงอ่ะ
Double kill.
โอเคเล่นซองควงไม่ได้นะเงินจะหมดก็เอา MP5 แล้วกันนะครับผมถ้างั้นเงินจะหมดนะไม่มีเกาะไม่มีเห็ดให้ใช้นะครับผม เขายิงผมไม่ได้หรอกเชื่อดิ ผมมันไวอยู่แล้วดูนะ ปั๊บยังไงเห็นไหมยิงผมไม่โดน แต่ยิงเพื่อนโดนว่ะ มาเฮ้ยเขาชาร์จ airdrop ว่ะเฮ้ย เพื่อนไปแทงเหรอ เฮ้ยมันโอริออนว่ะ โอ้โหมันได้ airdrop ว่ะเพื่อนสวยเพื่อนติดโซเนียแล้วเข้าเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อนเพื่อนตามมาตามมา ตามมาเพื่อนตามมา เฮ้ยไม่ตายว่ะ โอริออน สวยเพื่อนสวยมาขอลูกซองก่อน
First blood.
โอเคได้ละ อยู่ไหนอีก ด้านหลังว่ะ อยู่ไหนเพื่อนโอริออนเหรอเอ้า ไม่ใช่นี่ว่ะ นึกว่าโอริออนนึกว่า
Double kill.
โอริออนเนี่ยเป็นศัตรูนะที่แท้เป็นเพื่อนเรา โอ้โหอะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนดาวอะไรวะเพื่อน อยู่ไหนอ๋อไง เจ็บหนักแล้วเพื่อนยิงเลยสวย ช่วยเพื่อนชิวๆครับ โอ้โหตีเสมอว่ะ เกือบไปแล้ว2-2มาเฮ้ยตอนนี้ทีมเรายังอยู่ครบด้วย โอ้โหอย่างเอาอย่างเอามาเกมนี้ก็ไม่มีซื้ออะไรมากหรอก ก็น่าจะได้แต่ซื้อไอ้นี่แล้วก็อัพเกาะซื้อไอวอลแล้วก็ เห็ดก็พอนะปืนเรามีแล้วอ่ะไม่ต้องการเยอะ เดี๋ยวผมจะวัดเลยแล้วกันนะ โอเคผมวิ่งไปได้ยิงกันแน่นอนครับผมเชื่อดิ มา โดนไปหัวแตกอ้าวแล้วเพื่อนยิงว่ะเฮ้ย เดี๋ยวซ้ำก่อนนะ
First blood.
เรียบร้อย มา ปิดสายนะจะเล่นกับตัวนี้ก่อน ไหนวะ อยู่มันอยู่ตรงข้ามวะ มันน่าจะลงไปแล้วนะผมคิดว่า มีตัวยิงอยู่ด้านหลังนะ ยิงอยู่ตรงนี้อ่ะ มาดิโผล่มาดิ โดนไปแม่งอย่างแรงว่ะเอ้ยกอซ่านี่อย่างแรงเกินอ่ะอุ้ยมีเสียง มาดิแปลงร่างต่อ เอ้าตกโอ้โหอะไรวะ โอ้โหไม่ได้ตั้งใจตกนะเมื่อกี้เนี่ยมันตกเอง มาเดี๋ยวครบไหมเพื่อน
Double kill.
โอ้โหอย่างแรงอ่ะกอซ่าโคตรแรงอ่ะทุกคน3-2ว่ะเฮ้ยเราถ้าเราแพ้เนี่ยเรามีสิทธิ์แก้ตัวนะเนี่ยแต่ถ้าเขาแพ้เนี่ยเขาก็แพ้ไปเลย เอาว่ะเอาว่ะน่าจะชนะแล้วนะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งวางใจมา ผมจะเอ้ยมีตัวมาบ้านหลังนี้ว่ะ ถ้าผมไปยิงฝั่งหน้าผมกลัวฝั่งนี้มันวิ่งเข้ามา เพื่อนเดี๋ยวครบให้เพื่อนมีเท้าเพื่อนละ โอ้ยนี่ไงสายมือก็มีกลัวนะ ไปเพื่อนเยี่ยมเลย
First blood.
มาตอนนี้เราได้เปรียบละ3-4นี่ไง เจอกันไว้นะเพื่อนมาดิ โอ้ย โอเลออนวะเฮ้ย มาดิ ด้านหลังโอ้โหยิงไม่ได้
Double kill.
มาโดนไปเจ็บหนักนะไอตัวนั้นอ่ะ โอเคเพื่อนชุบกันละ
ขอบคุณนะ
ไป สวยเพื่อนเพื่อนสอนดีจัดเลย โอ้โหอย่างดีมาตอนสุดท้ายว่ะยังไงก็ไม่ชนะแล้วทีมมันอ่ะ ตัวสุดท้ายอ้าวเสียชีวิตว่ะยอมแพ้หรือเปล่าโอ้โหอย่างจริงอะครับชนะมาได้แบบชิวๆว้าวโอ้โหขึ้นแล้วครับผม heroic แน่นอน มาว่ะ MVP ด้วยโอ้โห MVP ว่ะเฮ้ยมาสู้กัน Diamond IV heroic 1ดาว อย่างสวยๆว้าวซีซั่นที่6ไปที่ ซีซั่นที่7ว่ะเฮ้ยขึ้นซีซั่น4 7ซีซั่นแล้วนะ โอเคเกมนี้ผมก็ MVP ด้วยนะครับผมโอ้โหยังแบกอ่ะแบกหรือเปล่าไม่แบกนะก็ช่วยกัน